สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้พบกับผมครูม่อนเช่นเคย วันนี้ครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่ครูม่อนทำไว้แล้วนี้เป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพสูงหรือจะเรียกว่าโบกาชิก็ได้นะครับ เกิดจากการที่เรานำ ขี้วัวกับขี้ไก่อย่างละหนึ่งกระสอบ มาผสมกับ รำอ่อนห้ากิโลจากนั้นผสมโดโลไมต์ผสมภูไม้ ฮิวมิก เสร็จแล้วก็ใส่ ไตรโคเดอร์มาและน้ำหมักลงไป นะครับผสมให้เข้ากันหมักทิ้งไว้นะครับจากนั้นก็ ใช้น้ำ ผสมลงไปเพื่อให้เกิดความชื้นที่พอเหมาะจนจุลินทรีย์เจริญเติบโตได้หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ มันหายร้อนนะครับหรือประมาณทิ้งไว้สักหนึ่งเดือน ขณะที่รอมันบ่มอยู่นั้นเราก็ต้องใช้ กระสอบคลุมนะครับเพื่อให้คงความชื้นอยู่หลังจากนั้นเราก็จะนำไปใช้ วิธีการใช้นั้นเราก็จะใช้สลับกับปุ๋ยเคมี เนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่ช่วยดูดซับสารเคมีให้ค่อยๆปลดปล่อยให้กับพืชทำให้พืชได้อาหารอย่างสม่ำเสมอ นะครับเพราะฉะนั้น ในสวนของผมนี้ก็จะใช้อินทรีย์นำเคมีตามนะครับการใช้เคมีนั้นคือเพื่อปรับแต่งให้มันมี คุณภาพมีใบมีขนาดมีผลได้หรือรสชาติตามตลาดต้องการเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคุณภาพนั้นเราก็จะใช้ อินทรีย์เป็นหลักก็คือใช้จากมูลสัตว์นะครับ ทีนี้เวลาเราใช้เราก็อาจจะใช้สลับกันกับปุ๋ยเคมีทุกๆสิบห้าวันนะครับบางครั้งนี่เราใช้ปุ๋ยเคมี ทุกๆหนึ่งเดือนใช่ไหมครับ ตรงช่องว่างระหว่างสิบห้าวันนั้นเราก็จะใช้ ปุ๋ยเคเราเราก็จะใช้ปุ๋ยอินอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักเหล่านี้เป็นตัวแทรกระหว่างกลางนะครับต้นของเราก็จะไม่เป็นโรคนะครับเพราะว่าในปุ๋ยหมักของเรานี้มันได้ผสม เชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปแล้วนั่นเองนะครับ ต้นของเราก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวน เมื่อผสมมาแล้วนี้เราก็สามารถใช้กับ ต้นไม้ทุกต้นนะครับที่เราปลูกในสวนอย่างกับสวนครูม่อนเองก็ใช้ กับทุเรียนอะโวคาโดเปิ้ล กัญชากระท่อมนะครับ สี่ห้า อย่างที่ปลูกใช้สูตรเดียวกันใช้เหมือนกันนะครับ ปีหนึ่งก็จะทำสองสามครั้งทำในช่วงฤดูร้อนนะครับ